โอ้โหเรียบร้อยครับ เบียร์น้อย เอาดัน โอ้ มิดเลยครับ โอ้โหล้อหาย <laughs> ล้อหายเลยเบียร์ นมเบียร์สกัดทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้างครับ โอ้หิ้วเลยบอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถพังนะเนี่ย นมเติ้ล โอ้ยพังพังพัง เสาหักอีกโอ้ย ชิบหายหมดเลยครับอย่างนี้ เอาเดินลงมา เอายังไง ใจเย็นๆใจเย็น โอ้เอา ตั้งลำดีๆเอาดัน โอ้โหมิดเลยครับต้องเอาดินออกแล้วครับอย่างนี้ โกยดินออกเลย โอ้ย <laughs> รถ รถพังหมดครับ โอ้ยกระบะพื้นขาดหมดอย่างนี้โอ้ยเสา ไม่เบาเลยหนุ่มต้น นี่รถบริษัทด้วยกันนะเนี่ย แบ็คโฮกับหกล้อเนี่ย เอาไงทีนี้ เดินมาตีคู่ เดินมาตีคู่ครับ ดูจะใช้แผนไหนอีก เบาหน่อยนะนมเติ้ลนะ เดินมาหิ้วครับ โอ้ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปเลยครับหนุ่มเบียร์ ไปเลยไม่เอาเลยดิน ฝีมือดีครับแต่ใจร้อนไปนิดนึง หนุ่มเติ้ล รถจะพังหมดเลยสิครับ อ้าวจอดเลย ดับเลย นู่นครับเบียร์น้อยไปถึงถนนหนทางแล้ว นู่นไปแล้วครับ ขึ้นไปนู่นแล้ว โอ้โหดจริงๆงานนี้โหดจริงๆครับ สั้นๆครับลาไปก่อนสวัสดีครับ